ตำนานบรรพกษัตริย์เขมรเป็น ตะกวด ลิ้นสองแฉกเรื่องนี้มาจากไหนมีอะไรซ่อนอยู่ ภาพ ประกอบเนื้อหา ภาพ ลายเส้นของนครธมวาดโดยชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่องบรรพกษัตริย์เขมรเคยเป็นตะกวด มีการเล่าซ้ำกันหลายครั้งและถูกโหมกระพือกลายเป็นกระแสสังคมอยู่บ่อยๆ เมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชากลับมาตึงเครียด จริงๆ แล้วเรื่องดังกล่าวมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ ต้นตอของเรื่องราวนี้อยู่ในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาของนักองค์นพรัตน์ฉบับแปลไทยโดยหอพระสมุดวชิรญาณ เล่าถึงบัพกษัตริย์ของเขมรว่าเป็นตะกวด หรือตรอกกวดในภาษาเขมร นิทานซึ่งแทรกอยู่ในพงศาวดารเขมรฉบับนี้เล่าว่า ในสมัยพุทธกาลมีตะกวดตัวหนึ่งได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้ากับเหล่านาคและเทวดาจนบรรลุธรรม จึงมีพุทธทำนายว่าต่อไปตะกวดตัวนี้จะไปเกิดใหม่เป็นปฐมกษัตริย์กรุงกัมพูชา พระพุทธเจ้าทรงกล่าวแก่พระอานนท์ดังนี้ ดูกรอานนท์เอ๋ยจำเดิมตั้งแต่นี้ต่อไปภายหน้าเกาะโคกมันนี้แผ่นดินจะงอกขึ้นอีกใหญ่กว้างแล้วว่าจะเกิดเป็นนครหนึ่ง ซึ่งสัตว์ตะกวดมีจิตเลื่อมใสศรัทธามากราบถวายบังคมต่อองค์พระตถาคต โดยอำนาจกุศลที่โสตประสาทได้ยินศัพท์ทอสำเนียงพระสัทธรรมเทศนาแห่งพระตถาคต ในเมื่อเวลาสำแดงให้พระยานาคและฝูงเทวาได้สดับต่อรับฟังนั้น เมื่อสัตว์ตะกวดนี้สิ้นชีพแล้วว่าจะได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ แล้วว่าจะได้จุติลงมาเป็นกษัตริย์อาองค์หนึ่งครองกรุงอินทปรัตนคร และพระราชบุตรของกษัตริย์อาองค์นั้น จะได้เสด็จมาอย่างที่ตรงนี้จึงพระยานาคที่ได้มาฟังพระธรรมเทศนานี้เองจะได้มาสร้างพระนคร เป็นพระราชธานีใหญ่ให้แก่พระราชบุตรของกษัตริย์อาองค์นั้นประทับอยู่ แล้วขนานนามพระนครเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดีส่วนนานาประเทศจะเรียกว่าเขมรภาษา ตอนท้ายของพุทธทำนายยังกล่าวด้วยว่า และบรรดามนุษยชาติในพระราชธานีนี้ จะพูดจาสิ่งใดๆไม่ค่อยยั่งยืนอยู่ในสัตยานุสัตย์โดยบุรพกษัตริย์อาผู้ตั้งต้นแผ่นดิน มีชาติกำเนิดจากสัตว์ตะกวดอันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีก ภาพ ลานหินสู่ประตูทางเข้าปราสาทนครวัด ภาพวาดลายเส้นด้วยกิโอ จากกรุ๊ปสอเกตอ ของมูโอ แม้ นิทาน เรื่องนี้จะอยู่ในพงศาวดารกัมพูชา แต่ก็เป็นฉบับแปลจากภาษาเขมรเป็นภาษาไทยอีกที เนื้อหาบางส่วน โดยเฉพาะส่วนท้ายสุดที่ยกมาอ้าง จึงอาจถูกเพิ่มในภายหลังเพราะคงประหลาดมากหากพงศาวดารกัมพูชาบรรยายอุปนิสัยของชนชาติตนเองว่าไม่ยึดมั่นในสัตวาจา แล้วใครเป็นผู้แปล ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา ในคำนำระบุชัดว่าศาสตราจารย์ยอชอเซเด จอร์จโคเอเดส มอบต้นฉบับ ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา ฉบับภาษาเขมรให้หอพระสมุดวชิรญาณเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คณะทำงานหอพระสมุดเห็นว่า แปลกและพิสดารกว่าที่เคยมีมาแต่ก่อน จึงดำเนินการแปลเป็นภาษาไทยไว้ ภาพ ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาฉบับหอพระสมุดวชิรญาณแปลใหม่ คนแปลพงศาวดารก็ไม่ใช่ใครอื่นเป็นผู้มีความรู้ดีทั้งภาษาไทยและภาษาเขมร นั่นคือนายพันตรีหลวงเรืองเดชอนันต์ ทองดีธนรัตน์ บิดาของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีของไทยระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยหก ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดกรณีพิพาทเรื่อง ปราสาทพระวิหาร ระหว่างไทยกับกัมพูชา เมื่อศาลโลกตัดสินความให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ข้อความในพงศาวดารเขมร ที่แปลโดยบิดานายก จึงถูกหยิบมาเผยแพร่เป็นการใหญ่เพื่อสนองกระแสชาตินิยม และแสดงออกถึงความเกลียดชังที่มีต่อกัมพูชา โดยมีสินชัยชาญเฉลิมหรือ นายหนหวย คอยประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านทางวิทยุกระจายเสียงและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆในยุคนั้น พุทธทำนายที่เผยว่าบัพกษัตริย์เขมรเคยเป็นตะกวดจึงเป็นตัวอย่างขององค์การยกนิทานหรือ ตำนาน ในประวัติศาสตร์มาเล่าซ้ำด้วยเจตนาที่เกินเลยไปจากการเสนอสิ่งที่หลักฐานบอก และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์บาดแผลระหว่างชาติ ในห้วงเวลาที่ความเกลียดชังมีพลังเหนือเหตุและผล